ธอสยกระดับบริการดิจิทัล เปิดตัว จี เอช Bank New Normal Service เพิ่ม หก บริการใหม่บนแอปพลิเคชัน GHB ALL ธอสจัดทำโครงการ จี เอช Bank New Normal Service เฟสหนึ่ง ด้วยการพัฒนาฟังก์ชันบริการเพิ่มเติมทั้งทางด้านการเงินและสินเชื่อ เพื่อให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมของธอสได้ง่ายๆ ผ่านช่องทางดิจิทัลด้วยโมบายแอปพลิเคชัน GHB ALL ที่ลูกค้าของธนาคารหันมาใช้บริการผ่านช่องทางนี้มากขึ้นในปัจจุบันสำหรับฟังก์ชันบริการเพิ่มเติมในเฟสหนึ่งที่เริ่มให้บริการได้แล้วประกอบด้วย ซื้อสลากออมทรัพย์ธอสเพียงแค่ท่านเปิดบัญชีสลากและบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่สาขาธนาคารก่อน และขอ statement บัญชีเงินฝากสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำบัญชีประเภทออมทรัพย์ไปใช้เป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาในการอนุมัติธุรกรรมต่างๆ และสามารถจองคิวใช้บริการล่วงหน้าเพื่อเลือกสาขาในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลธนาคารได้เปลี่ยนใบเสร็จชำระเงินกู้ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์การรับและเรียกดูใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์แทนรูปแบบเดิมที่เป็นกระดาษ และสามารถชำระเงินดาวน์ทรัพย์ เอ็น พี เอ ได้แล้ว เมื่อชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ธนาคารจะดำเนินการส่งใบเสร็จ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันการชำระให้กับลูกค้า และยังสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร การติดต่อกับธนาคาร โดยไม่ต้องเดินทางไปแจ้งที่สาขา เพื่อไม่ให้พลาดการติดต่อหรือรับข้อมูลสำคัญจากธนาคาร โดยลูกค้ายังสามารถเลือกแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลผ่านแอป เช่นเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์อีเมล และที่อยู่จัดส่งเอกสาร ซึ่งเป็นช่องทางการติดต่อที่สะดวกรวดเร็วในปัจจุบัน การพัฒนาโครงการ จี เอช Bank New Normal Service สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของธอสที่จะพัฒนาบริการดิจิทัลใหม่ๆ สำหรับลูกค้าที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ยุค New Normal ให้ได้มากที่สุด และหลังจากนี้ธนาคารจะยังคงเดินหน้าพัฒนาบริการเพิ่มเติมในเฟส สอง เพิ่มบริการอาทิชำระค่าธรรมเนียมต่างๆ เช่นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ ค่าประเมินราคาหลักประกัน การรับเงินค่าธรรมเนียมคืนตามโปรโมชั่น การรับเงินของขวัญปีใหม่ที่ธนาคารมอบให้ลูกค้าตามจำนวนที่กำหนดขอหนังสือรับรองดอกเบี้ยเงินฝาก ขอตรวจข้อมูลเครดิตบูโร การกู้เพิ่ม และการขอหนังสือรับรองเพื่อเบิกค่าเช่าบ้านตามสิทธิสวัสดิการ ซึ่งจะเริ่มให้บริการได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB ALL ได้แล้วทั้งสองระบบ Android ผ่าน Play Store และ iOS ผ่าน App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช